ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ไม่ได้เป็นปัญหาที่ล้าสมัยละเป็นปัญหาที่ทันสมัยตลอดเวลานั่นคืออาการนิ้วล็อกซึ่งจะเกิดขึ้นในสภาวะของคนที่ทำงานในปัจจุบันนี้เช่นเห็นไหมคะใช้อย่างนี้ตอนนี้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าใช้นิ้วนะคะใช้นิ้วเคลื่อนไปอยู่ในอิริยาบถเดียวตลอดเวลานอกจากใช้นิ้วแล้วก็ต้องใช้กล้ามเนื้อคออีกเพราะว่าต้องก้มหน้ามองหน้าปัดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะทีนี้เรามาดูว่าป้องกันนิ้วล็อกที่จะเกิดขึ้นเราจะทำยังไงเอาสองวิธีนะคะ มีวิธีหนึ่งนะคะที่เวลาอาการนิ้วล็อกเนี่ยมันก็จะเกิดจากอิริยาบถที่เรางองออย่างเงี้ยนานๆนะคะเพราะนั้นวิธีที่หนึ่ง เขาเรียกว่าท่าสิงตะปบเป็นบริการบริหารข้อนิ้วก่อนนะคะแบบนี้เราแบมืออย่างนี้อ่านะคะนี่ดู ตรงนี้ อันนี้นะคะหายใจเข้าสักนิดนึงให้สัญญาณหายใจออกนะคะเราเกร็งอย่างนี้ค่ะ เกร็งนิ้วเนี่ยเกร็งต้องออกแรงเกร็งเลยนะคะอย่างนี้อ่ะแล้วก็นับในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็คลาย ลองใหม่นะคะหายใจเข้าหายใจออกเกร็งค่ะเกร็งหนักๆเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคลายอ่ะขออีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าค่ะหายใจออกเกร็งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคลายค่ะอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งซึ่งอาจจะมีคำถามว่าแล้วนิ้วล็อกไปแล้วมันก็งอไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ตัดอันนี้ทิ้งไปแต่วิธีที่จะดีที่สุดคือควรทำตั้งแต่ยังไม่ถึงขนาดล็อกนะคะมันเป็นการป้องกันอ่าพอเราเกร็งแล้วเนี่ยเราจะต้องคลายเขาด้วยนะคะอันนี้เราเรียกรีดนิ้วซึ่งมันจะรีดกล้ามเนื้อเนี้ยให้มันให้มันคลายตัวนะคะวิธีทำสมมุติว่า เราจะรีดข้างซ้ายเราใช้หัวแม่มือกับนิ้วชี้ข้างขวานะคะบีบไปที่โคนนิ้วอย่างนี้ นะคะอ่าเดี๋ยวดูดูให้น้ำหนักให้ลองดูน้ำหนักครูก่อนนะแบบนี้นะคะเราบีบอย่างนี้ นี่ค่ะ บีบไล่ไปเรื่อยๆเพื่อให้เลือดเห็นไหมคะมันจะแดงเห็นไหมนะคะเอาใหม่อีกทีหนึ่ง ให้เลือดมันหมุนเวียนค่ะไปจนถึงปลายนิ้วแล้วก็สลับไปเรื่อยๆอ่ะลองดูสิคะ อ่านะนิ้วหัวแม่มือก่อนนะคะกดค่อยๆแล้วก็รีดไป รีดไปบีบบีบรีดรีดไปค่ะนิ้วชี้ กดรีดรีดเนี่ยเลือดมันจะหมุนเวียนค่ะนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย แบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็สลับมือ อ่ามือซ้ายจับขวา แบบนี้ค่ะ ไม่ยากค่ะ แล้วเสียเวลาไม่มากนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียว ทำบ่อยๆค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบที่สอง แถมให้หนึ่งแบบ แบบที่สามค่ะ อย่างนี้นะคะ ดูนะ นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ จีบ แล้วกด หนึ่ง สอง สาม นิ้วกลางกด หนึ่ง สอง สาม นิ้วนางค่ะ กด หนึ่ง สอง สาม นิ้วก้อยกดค่ะ หนึ่ง เห็นไหมไม่ค่อยมีแรง สอง สาม สลับค่ะ กด หนึ่ง สอง สาม นิ้วกลางกด หนึ่ง สอง สาม นิ้วนางค่ะ กด หนึ่ง สอง สาม นิ้วก้อยกด หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ ยืนรอรถไฟฟ้าก็ทำได้แบบใดแบบหนึ่ง ไม่ยากเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นการป้องกันอาการนิ้วล็อกเกิดขึ้นนะคะ แต่จะให้ป้องกันอย่างชะงัดจริงๆ คือต้องหยุดพฤติกรรมแบบที่ทำจำเจบ้างด้วยค่ะนะคะ มีการพักบ้างไม่ใช้บ้างนะคะ จึงจะไม่เกิดปัญหาค่ะ